ฮะ ฮะ แบบจ่อๆเลย โอ้ไอช่อนใหญ่ เรียบร้อย โอ้ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ซ้ำครับ เอ้าโดน ปาดตั้งไกลโดน อ้าวผมนึกว่าบ่โดนไหมพี่น้อง ปาดโท เรียบร้อยเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องหนุ่มสกลคนอีสานครับพี่น้องวันนี้ก็ออกมาหาปลาเนาะพี่น้องเนาะเป็นวันหยุดครับพี่น้อง อุปกรณ์หาปลาของเราก็ จะเป็นอันนี้พี่น้อง แฮนด์เมดครับ หนังสติ๊กยิงปลาพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากเห็ดหรือว่าอยากลองใส่หนังสติ๊กยิงปลาเนาะพี่น้องเข้าไปเบิ่งได้ในช่องของผมพี่น้องมีวิธีการเห็ด วิธีการเห็ดลูกดอกวิธีการเห็ดหนังสติ๊กครับมีครบเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับทีมงานครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งทีมงานกันครับ ก็ได้ปลามาหลายตัวเลยล่ะพี่น้องมื้อนี้ นี่พี่น้องหนุ่มสกลคือกันครับพี่น้องอยู่วานอนด้วยกันครับ ช่วงนี้ก็เป็นลมๆจังหน่อยพี่น้องใกล้จะเที่ยงแล้วครับช่วงนี้ ไปพี่น้องติดตามกันไปเบิ่งพี่น้องว่าสิมานหรือบ่มานครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ เอ้าโดน ปาดตั้งไกลโดน อ้าวผมนึกว่าบ่โดนไหมพี่น้อง ปาดโท เรียบร้อยเลยครับ ไปไหนล่ะ โอ้น่าจะขึ้นบ่ได้พี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ครับ เอ้โดนแก้มพอดีเลย อึ๊บ ปาดโพพี่น้อง หมูมันขี่ขี่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ สุดยอดครับ จัมโบ้อยู่พี่น้อง เข้าเหงือกเลย เข้าเหงือกทะลุ ฮะเป็นแต้มครับ มันมานพี่น้องตัวแรกมาแล้ว เรียบร้อยครับ อ้าว หลุด แม่ ซ้ำครับ ซ้ำครับ เรียบร้อย โอ้ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว เอ้าแล่นกลับมาครับ อ้าวมาพันท่อวะนี่ อ้าวหลุดแล้ว อื้อหือเข้าด้านหลังพี่น้อง เข้า เข้าข้างครับเข้าข้าง อ้าวลูกดอกพันอย่างโน้บานี่ ฮะ น้อยอยู่บ่ โอ้สุดยอดอยู่พี่น้องตัวนี้ แบบจ่อๆเลย โอ้ไอช่อนใหญ่ เอาหลุด อ๋อ <laughs> โอ้ อา หลุดได้ไง เออ โอ้ยพี่น้อง เสียดายดิบาทนี่ <laughs> โอ้ยเห็ดเหรียญพวดพี่น้องเอ้ย โมเมนต์ปลาไหนครับอยู่นี่พี่น้อง โอ้ยพลาดแล้วผม ปลาไหนมันขึ้นปากจับจับจับอยู่แถวๆนี้นะผมก็เรียกว่าปลาไหนเดียวยิ่งกับไปปลาคอ โอ้ยตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยบักสี่หาโลพอเด้อตัวนี้ ไอช่อนถึกเบ็ดพี่น้องเบ็ดลาวครับ ผมไม่บ่ได้เอาสุดมาพี่น้องผมก็เลยถอดผ้าลงผมก็เลยไปถ่ายคลิปสู่พี่น้องเมืองน้ำกันครับ กับตัวใหญ่อยู่ด้วยพี่น้องนะ ตัวนี้ก็ น่าจะห้าโลคือเก่าแล้วพี่น้องตัวนี้ห้าโล ห้าโลนิดๆนี่ละมั้งพี่น้อง